สวัสดีครับสวัสดี f อฟจอน,นี่มือปราบอินดี้ที่เคารพลกครับมาเบืองหลูกไส้ตัวใหม่ของผมนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงคอกทุ่งนาจอน,นี่นะครับตัวนี้เป็นควายเผือกว่าที่อนาคตพ่อพันควายยักษ์เผือกยักษ์ครับมาถึงแล้วอ,นนอ,อันนี้คือเผือกแท่นะครับควายดอนแทห เขาตาในตาก็ดอนกะขาวนะครับตัวนี้เป็นลูกของเจ้าทรัมป์นะครับนินลนีฟาร์มนะครับและกับแม่คือแม่คูนซึ่งเป็นแม่ของยกจูเนียนะครับมาถึงแล้วลูกชายวัยเพียงแค่11เ,เดือนครับแข่งขายใหญ่เย,ย,ย้าขาตั้งงามนะครับ ว่าย,ยังผลิตกินน้ำเลี้ยงครับเดี๋ยวถือมาอัดน้าเลี้ยงนะครับ<อ>จูกินยาพุงดูมันกินยาได้ไหวกินเลยไหมบ้างีเลยไหมบ้างน,นี่คือ,คอว่าที่กินดีอยู่ปลือกยักษ์นะครับของจอห์นนี่นะฮะได้อาจารย์หนิงนมามาส่งนี่ครับอาจารย์หนิงนี่คือกูรูปราดวงการควายงามเมืองไทยเรานะครับพีหนิงอาจารย์หนิงผมนะครับ กินอไรยังไม่านี่สอองหาแม่หรอได้หรอวะอ้ังคาแม่โอตอนไอ้เงินอุบลออกมาทีแรกกระตัวเท่านี้แหละครับมันถี่หยบพอเลยเอาคือว่านี่เห็นบม่เว่าเขาหมกลองมาดูไอ้เงินปัจจุบันนี้ครับเงินอุบล ยงงไตอนออกมาเกิดต,ตัวเท่านั้นนะครับตอนออกมาหลายๆคนจะจําได้แต่ปัจจุบันนี้ครับกล้องดูแผนหลายๆมุมดูครับจะมีลูกนะครับลูกรูปหล่อเลยนี่คือลูกเจ้าเงิน ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองดอกบัวงามตอนเอามากับซอมกันก็บอกมีหน่อยน่ะแหละครับแต่ตอนนี้เขาคือพญาควาย3ปีเต็มนะครับ30ตุลาเพิ่ง3ปีกองแพงงามๆเดี๋ยวของอาจารย์มันจะเฝ่าไปได้เอาเือนคนฮัโหลนจูงเข้ามาบิเลยบูปิน เจ้าเงินอุบลน,นะครับดอวลูกไส้เนแกงขามาดีแห้งลูกไส้นะครับมาแล้วเจ้ามัดซีเงินน้องมหาเออไม่ต้องผูถึงหัวน้องนะอ่อนี่คือเงินอุบลน,นะครับยักษ์ใหญ่ตอนเอามาตอนนั้นนะครับเหลายๆคนคงจําได้ว่าสำการนี้ฉันซีละแต่ตอนนี้มันคือยักษ์ไง สูง165นะ้ครับเจ้าเงินนะแทงขาเงินเงินอุบลนี่เป็นลูกแท้ๆของเงินอุไทยบวกกับแม่หงหยกนะครับแม่หงหยกก็คือแม่แท้ๆของบิ๊กบุรีรัมนะครับส่วนสายเงินอุไทยไม่ต้องพูดถึงครับลูกเงินอุไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปานเงินทอแสงปีใหม่บิ๊กอุไทยนะครับพันล้านอย่างงี้พันล้านก็เป็นพ่อพ่อของโกสยามโกเมืองเพชรอย่างงี้ครับเราก็แกรนแชมป์นะครับ ยังไม่มีเวลาพาไปสนามยากเวียกไลนะครับส่วนตัวนี้นี่คือว่าที่พญาควายอีกหนึ่งตัวนะครับตอนเจ้าเงินมาก็ตัวสมนี้ยนะครับตัวตนวนี้แหละแต่อย่างที่ผมบอกครับสายพันธุ์พันธุก,กรรมฝ่ายงามครับยักษ์ใหญ่แน่นอนไอ้ตัวนี้นี่ยักษ์ใหญ่แน่นอนคอยดูครับใหญ่ครักเลยแหละเอามัดเลยมัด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 อ่ามัดเลย มาดูลูกไอ้เงินครับลูกเกิดจากแม่สูงเพียงแค่ร้อยสี่สิบนะครับดูครับมาดูแข้งขาดูครับสาวน้อย <c oughs> เกิดจากแม่เพียงอายุร้อยสี่สิบนะครับดูอ่าภัยากสมบังเงินมากประโยชนหดะดูดีครับดูแข้งขาเนี่ยลูกเงินอุทัยเอเงินอุบลน,นะครับนี่ลูกเงินอุบลแม่ถึงตัวเล็กๆเ,เ,เองครับแม่บ้นบานนะครับบมองแข้งขากล่องแขนน้งง่าเห็นชัดๆดูดีครับคุณนะ เ,เกิดจากแม่มบนบ้านนะครับใครอยากผสมเอ,เอามาผสเเ,เงินเงินอุบลน,นี่ผมเปิดผสมจริงแล้วนะครับติดต่อมาได้ทางเพจเลยนะครับนี่ดูครับไฟเพียงแค่สิบห้าวัน,นไ,ไฟน้อยสิบห้าวัน,วนพี่โอขันมายืนดายืนข้างน้องดดู้ดิดนะดเออตัวเท่าแผ่นดินแล้วไฟตัวนี้ตัวแม่นะครับเกิจดจาก แม่ควายบ้านๆน,นะครับสูงเพียงแค่ร้อยสี่สิบแม่นะครับนี่คือพันธุกรรมของเจ้าหมีแม่มันนะครับมาบึางลูกดีนะครับท hmm. ี่นี่เห็นไหมบางทีลูกบางกันโตผูนี่ัวแม่ตัตตนนะครับแข่งขามาดี <S <S อ่ะอยังไงก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายงามหรือผู้รักเลี้ยงควายทั่วประเทศนะครับมีโอกาสมายามผมมาบึงเจ้ามัดซี่ลูกเจ้าทัพบุกแม่คูน อันนี้เป็นแม่แท้ๆของยกจูเนียนะครับยกจูเนียตอนนี้อยู่กับพี่สมเกียรติเนาะอุดรนธานีนะครับควายใหญ่ยกยกจูเนียนะครับแม่แม่แท้ๆของยกจูเนียนี่คือน้องแท้ๆยกจูเนียหลัเกิดก็เจ้าทรัมนี่ละนี่ฟ้ามค้ายยักษ์แกนแชมป์สิบแปดสนามนะครับขึ้นสิบเอ็ดเดือนครับเดินทางมาถึงครับรอติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ